ครับสวัสดีครับวิถีบ้านๆนะครับ วันนี้มาต่อครัวนะครับก่องานก่อนะครับ ก่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้ก็จะมีการฉาบนะครับ ครัวบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับ นี่ก็ไล่จับเสียมเสร็จหมดแล้วครับ นี่นะครับ อยู่ที่สวนครับวันนี้ ครับงานก่อเรียบร้อยแล้วครับ พรุ่งนี้ก็จะไล่ฉาบกันนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นระแนงนะครับ ใช้เชื้อรานะครับ เป็นไม้เชื้อราไม้ระแนงนะครับเนี่ยฝั่งนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้จะมีหน้าต่างจุดตรงนี้ครับ หน้าต่างแล้วก็จะมีระแนงปิดนะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานนะครับ แก๊ส เดี๋ยวรอติดตามนะครับ นี่ก็รื้อแผงด้วยนะครับวันนี้เอาแผงขึ้นหลังคา แผงโซล่าเซลล์ ช่างวิทย์กำลังรื้ออยู่ครับ การรื้อเอาขึ้นหลังคาครับ ขึ้นกี่แผงนะช่าง
สี่แผง
สี่แผงนะครับ ก็วางโครงบนหลังคาเนี้ย ตรงนี้นะครับ เป็นบ้านเก่า นะครับห้องน้ำ นะครับ รื้อแผงก่อน ติดตรงนี้ไม่ไม่ค่อยมีแดดครับเพราะว่า บังแดดเยอะต้นไม้ เลยต้องเปลี่ยน นี่นะครับ ก็เป็น ดูดจากโบมานะครับปั๊มไดโวนะครับ ใช้ใน ข้างบนนะครับ ครับ ตอนนี้น้ำในบ่อก็เยอะอยู่นะครับแต่ก็เริ่มลดทุกวันนะครับ เพราะว่าไม่มีฝนแล้ว นี่นะครับ ครับ ก็จะเอาขึ้นข้างบนสี่แผงนะครับ ตรงนี้เวลา แดดมาก็บังต้นยางตัวนี้ครับ แสงแดดไม่เพียงพอ ปรับแผนใหม่ครับ นะครับ นี่ครับ นี่ก็ได้วางโครงหมดแล้วครับก็รอดึงแผงขึ้นนะครับ ดึงแผงขึ้นยึด นี่ครับ นี่ก็ไล่พรุ่งนี้ก็ไล่ฉาบครับ งานครัวบ้านสวน นี่นี่ก็เป็นปั๊มนะครับเสมอนะครับ เอาไว้ติดให้ลูกค้านะครับ บรรยากาศทักทาย ครับจะเป็นพริกนะครับ คุณแม่ปลูกพริกไว้ ทักทายยามเย็นครับเพื่อนๆบรรยากาศลมเริ่มมาแล้วครับตรงนี้ ทักทายที่สวน นะครับ เนี่ยดอกไม้กำลังสวยเลยนะครับ นี่ลมก็มา ครับสวัสดีครับต่อไปก็จะมีการขึ้นแผงนะครับแผงที่อยู่ข้างล่าง ขึ้นเอาไว้บนหลังคาหมดเลยนะครับ สีแผงนะครับ ขึ้นแผงก่อน ครับ เอาไว้ใช้เองนะครับที่สวน ย้ายขึ้นย้ายลงครับตอนนี้ <laughs> แผงจะ เดี๋ยว แหม ช่วยดันละไปเนี่ย ออกบอลนะช่วยนะ เราทีเนี่ย อันนี้จะพวกเลย ร้อย
เยอะเยอะเยอะพุกมาบัง
เราพวก อย่าต้องเราแก้หน่อยนี่ เออ
หยิบจับมันนะ
เออชุมเตาพอดีเลย
หยิบจับมันนี่
เนี่ย
หยิบจับมันนี่เหรอ หยิบจับเออ
อ่ะเนี่ยเนาะ อ่ะตัวจับมาที่นี่จับโอ้เออเป็นคนดิโอ้ เอา สั้น เอา เด้อเรียกเยอะ
เอาเลยเลย
เอาเรียกแล้ว เออ เออเอา ไปเลยมันแตกการออกหรอ แตกวัน อ๋อ สวยเลย
ชมเองอย่างชมมันโง่อัน
เป็นหัว เนี่ยก็เอาหัวอย่างนี้ เอ๊ะ เอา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 เลย เอาลกสั้น บอลจะเคยจุกอะไร
กระดาษ
ฮะ
เด็กไรนวัน
นี่
บาทบานเนาะบานบ่
อะไร
ไม่อย่างกระท่าย อยู่นี่กับบ้าน บ้าน
เจ็ด อีกหนึ่ง
จุดหนึ่งเนาะ
รถฟังล่างนี่ ไอ้อันนี้ได้ก็ตู้เพียง
ตีเนี่ย
เดี๋ยวโดนใจเสียได้ยังอันนี้ ก็ได้ยังเปิดเนี่ย
น่าสนจนดันดัก
เดี๋ยว
ตี
ก็ขึ้นสองแผงแล้วนะครับ การติดแผงโซล่าเซลล์บนหลังคานะครับ ก็เลยสองแผงนะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับยามเย็นที่สวนนะครับ ลมหนาวเข้ามาแล้วครับ นี่ครับมืดเลย แต่เป็นลมหนาวนะครับ ก็ตกตกทุกมัน
อืมมาเอิด ใจเพียดค่อยเต้
Người nghe thôi.
ฮะ
เออ
มือตรังบ่เนาะ อีอีอีเอิด ตายยอดไปเลยก็ได้
ลื่น ครับก็ได้ติดแผงเรียบร้อยแล้วนะครับสี่แผงครับ นี่นะครับ ติดบนหลังคาเรียบร้อยแล้วครับ
สวยงาม
สวยงามมากครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ